สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีผมดรชาลอนนะฮะวันนี้ เช้า วันที่ 8 เดือน มกราคมปี 2565 ตื่นเช้ามานะฮะก็ เข้ามาที่ห้องครัวนะครับ จะทำมื้อเช้าให้กับลูกๆได้กินนะครับลูกชายทั้ง3คน ว่าจะทำอะไรดี แต่บังเอิญนะฮะเราเป็นคนที่ชอบเก็บ ชอบเปิดตู้เย็นชอบเปิดอะไรเนี่ยแล้วก็ดูซิว่า จะทำอาหารได้หรือไม่ ก็เลยมาเจอนี่ฮะ ปลาทอดขออนุญาตนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนั้นกินปลา ทอดตัวหนึ่งทีนี้ กินหมดไปครึ่งตัว อีกครึ่งตัวกับอีกหนึ่งหัวเนี่ย มื้อเช้าเนี่ยเราจะทำอะไรดี เดี๋ยวคุณพ่อ จะทำข้าวต้มปลา ข้าวต้มทรงเครื่องนะครับโดยใส่ปลา ดังนั้น ไปเลยเดี๋ยวผมจะ เอาเนี่ย ปลานิลครึ่งตัวนี่นะ ไปทำเป็นข้าวต้ม ให้กับลูกชายทั้ง3คนได้ทาน ติดตามกันนะฮะมาดูที่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงสักครู่ครับ